ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงน่าจะใกล้สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวรอให้ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะฮะวันนี้ผมก็กลับเข้ามาในป่าอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ผมคิดว่าจะมานอนใน บริเวณลำห้วยที่นี่นะทุกคน เพราะว่า อ่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอากาศจะหนาวแค่ไหนนะ ผมตั้งใจว่าจะมานอนที่นี่นะฮะ ก็สภาพอากาศที่นี่ก็จะเป็นลำห้วย ก็มีต้นกล้วยกล้วย ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะ ก็มาลุ้นมาติดตามบรรยากาศข้างหน้าด้วยกันนะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะไป ครับ ตอนนี้นะผมยัง ตามหาจุดที่เราจะพักยังไม่เจอนะฮะ ก็กำลังคิดอยู่นะว่าจะพักจุดไหนนะครับทุกคน ก็มาลุ้นมาติดตามด้วยนะก่อน ผมคิดว่าผมจะนอนบริเวณลำห้วยนี่แหละ แต่ก็ ผมต้องผมเตรียมผ้าใบมาละ แต่ไม่รู้ว่าสถานการณ์ค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงนะ อากาศจะหนาวหรือว่าเย็นแค่ไหน ก็มาลุ้นมาติดตามกันนะ ผมคิดว่าผมจะนอนจะบริเวณที่จะมีอ่าหุ้มอ่าเป็น ต้นไม้นะฮะปกคลุมแล้วก็ อ่าน้ำค้าง ลงมาถึงเรา ไม่ค่อยถึงเรานะฮะผมก็จะหา อ่าจุดที่มีต้นไม้ แล้วก็เป็นใต้ร่มไม้นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็มาลุ้นมาติดตามด้วยกันนะครับ แน่นอนอากาศหนาวแน่นอนโอเคนะครับมาดูกัน ครับทุกคน ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะ ผูกเปลนอนจุดนี้ทุกคน ติดกับบริเวณลำห้วยนะ หาน้ำใกล้มากครับทุกคน นี่ฮะ จะต้องนอนจุดนี้แหละทุกคน ผมคิดว่าผมจะต้องกางผ้าใบนะกางผ้าใบ จุดนี้เลยจะมีรากไม้ นะฮะอยู่ตรงนี้นะ ต้องก่อไฟตรงนี้เราตักน้ำใกล้ๆนี่แหละ ถือว่าดีนะทุกคน มีฟืนด้วย โอเคนะเดี๋ยวผมจะมากางผ้าใบ ผูกเปลนอนในป่าที่นี่ ครั้งหนึ่งหลังจากที่ผมไม่ได้ ผูกเปลนานพอสมควร โอเคนะ มาครับ ข้าวแน่สุกละอีเกือบตก อืม แน่สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวมาทำเมนูกันนะครับ ก็จะตำ เมนูอะไรก็มาดูกันนะฮะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ต้มให้สุกก่อนนะ เรามาตำพริกครับ เป็นเครื่องปรุง เมนูวันนี้นะครับ น่าจะใกล้สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวรอให้มันสุกแล้วจะตำให้ละเอียดนะ เราต้องตำ หัวปลีให้ละเอียดนะทุกคน ผัดให้เข้ากัน ใส่ปลากระป๋อง ปลา ลงไป กล้วยที่ต้มเมื่อกี้นะครับ เมนูแบบ ในป่านะ ว้า ร้อนมาก นี่จะเป็นหน้าตากับข้าวของเราครับ ตำหัวปลีใส่ ปลากระป๋องนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเมนูสำหรับเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันทุกคนก่อนที่เราจะกินข้าวขออธิษฐานก่อนนะครับ ปากสุยอมซิบลุยนาแล้วมันจะหายไงแล้วก็จะต่อต่อเกณฑ์โพซ่าตากิตบาตัวชุดเลย ปคิตาชุกินะเราฝ่าลุ่มก็ อาเมน มากินข้าวด้วยกันทุกคน อืม อร่อย อร่อย อากาศหนาวมากครับทุกคนบรรยากาศกลางคืนที่นี่ เพราะมันติดลำห้วยนะทุกคน อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ ต้องอาศัยกองฟืนกองไฟแบบนี้นะ ช่วงนี้ยิ่งเป็นหน้าหนาวเลย อากาศเย็นมาก ครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดึกพอสมควรแล้วทุกคน อากาศที่นี่ค่อนข้างจะหนาวนะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ก่อนที่ผมจะเข้านอนนะให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับว่า บรรยากาศที่นี่เป็นยังไงนะเวลากลางคืนนะทุกคน ยังไงก็มาติดตามรับชมบรรยากาศ ไปด้วยกันนะครับ อากาศเย็นสบายแล้วทุกคนต้องพึ่งกองฟืนนะครับ กองไฟแบบนี้แหละอากาศหนาวมากครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่ผม ทำที่พักนะ กลางผ้าใบนะเห็นไหม ติดต้นไม้นะ จะมีต้นไม้นะปกคลุมเต็มไปเลยนะคน ป้องกันน้ำค้างนะในเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าจุดนี้ก็จะมี ลำห้วยนะทุกคน นี่ลำห้วยไหลผ่านนะ กลางคืนอากาศหนาวแน่นอนนะทุกคน นี่นะฮะทึบเลยนะฮะมีต้นไม้ใบไม้เต็มเลยทุกคน ปกคลุมจุดที่ผมทำที่พักนะ แน่นอนนะคืนนี้อากาศก็อาจจะต้อง หนาวแน่นอนผมก็ได้เตรียมฟืนไว้เต็มเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะ นี่ ก็ไม่รู้ว่าสภาพอากาศกลางคืนที่นี่จะเป็นไง ก็มาลุ้นมาติดตามบรรยากาศที่นี่ไปด้วยกันนะทุกคน เออ อืม เดี๋ยวตา อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคน อากาศหนาวมากครับทุกคน ผมจะบอก เช้านี้ผมจะบอกข่าวอะไรนะ ผมตั้งใจที่จะตื่นมาก่อไฟ ที่ไหนได้ไฟแช็กหาไม่เจอทุกคน ไม่รู้ว่ามันหล่นหายบริเวณไหนนะฮะ เมื่อวานผมก็ได้ทำการก่อไฟตรงนี้แหละแต่ไฟตรงนี้ก็ดับแล้วทุกคน ไฟแช็กก็หายนะทุกคน อันนี้ลำบากเลยนะฮะ ผมอาจจะต้องกลับละเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์การก่อไฟนะแต่ไม่เป็นไร โอเคนะครับ เดี๋ยวมาติดตามบรรยากาศที่นี่ไปด้วยกันนะ ก่อนที่เราจะเดินทางออกจากพื้นที่ป่าที่นี่นะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ จะเตรียมตัวเดินทางออกจากผืนป่าที่นี่แล้วทุกคน นี่ฮะที่พักของเราก็เป็นจุดนี้นะทุกคน บรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นมากๆครับทุกคน ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการมานอนป่าคนเดียวเช่นเคยนะนอนบริเวณลำห้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็จะเดินทางออกจาก พื้นที่ที่นี่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องกล่าวว่า ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ